ครับ ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ตอนที่ผมนั้นถูกตำรวจเอ่อส่วนกลางนครบาลนะครับ ถูกเอ่อส่วนกลาง ตำรวจนครบาล ทำการเชิญตัวครับ ทำการเอ่อมาเชิญตัวผมเนี่ย เข้าไปคุยที่ห้องสืบสวนสอบสวน นะ เอ่อ ขอเชิญตัวผมเนี่ย เอ่อเข้าไปที่ห้องสืบสวน สอบสวนสภ.พลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อทำการสอบสวนเกี่ยวกับเอ่อที่ผมได้ยินเสียงคลื่น วี ทู เค นะรวมถึงเอ่อกรมสุขภาพจิตนะ รวมถึงกรมสุขภาพจิต นะครับ สิ่งที่ว่าผมนั้นเอ่อเหมือนมีการโพสต์ คล้ายกับว่าผมมีการโพสต์เอ่อพาดพิง หรือโพสต์ถึงพระองค์ท่านนะคือผมเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ได้ยิน ผมได้ยินเสียงเป็นเสียงพระองค์ท่านแล้วก็มีการปั่นอะไรถึงพระองค์ท่านอย่างนี้ครับ ผมก็ลงเนื้อหาเนี่ยในช่องทางใน YouTube นะและใน Facebook นะฮะหลังจากนั้นตำรวจนครบาลเนี่ยตำรวจนครบาลส่วนกลางนะฮะได้บินตรงมาจากกรุงเทพมหานคร มาที่เอ่ออำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นชุดที่เอ่อมาทำการเชิญตัวเนี่ยคือจะมีหลายชุดนะครับเปรียบเสมือนชุดจับกุมเนี่ย นะแต่ว่าเขานั้นเอ่อไม่ได้จับกุมผมเขาเรียนเชิญครับเขาเรียนเชิญผมเนี่ย ไปยังสภ.พลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อทำการสอบสวนนะฮะเพื่อทำการสอบสวนแล้วก็มีทางกรมสุขภาพจิตนะแล้วก็มีทางกรมสุขภาพจิตก็เข้าทำการสอบสวนด้วย รวมทั้งหมดน่าจะประมาณ สามถึงห้า ชุดนะฮะใช้เวลาในการสอบสวนนะฮะใช้เวลาในการสอบสวนผม เอ่อเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เอ่อผมถูกควบคุมเชิญตัวเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะใช้การสอบสวนรวมประมาณหกชั่วโมงนะฮะ การสอบสวนก็ ก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสิ่งที่ผมลงใน YouTube สิ่งที่ผมนั้นตกเป็นเหยื่อ วี ทู เค นะฮะสิ่งที่ผมนั้นตกเป็นเหยื่อคลื่นเสียง วี ทู เค นะฮะแล้วก็ คล้ายๆกับว่า ทางก่อนที่จะปล่อยตัวผมเนี่ย นะก่อนที่จะทำการปล่อยตัวผมหลังจากที่มีการสอบนะเขาว่าผมยินดีจะไปรักษาไหมนะว่าจะนำตัวผมนั้นเข้าไปทำการรักษา ทาง ทางแพทย์อะไรอย่างนี้นะฮะ คือผมไม่ได้บ้า นะผมพูดในความจริงนะผมพูดในความจริงแล้วก็มันมีการตายกันเกิดขึ้น นะทางชุดที่มาควบคุมผมแล้วก็ชุดที่สืบสวนสอบสวนเนี่ย จะเป็นคนละชุดกันนะฮะจะเป็นคนละชุดกันนะที่ถูกควบคุมตัวเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก่อนที่จะทำการปล่อยตัวผมนั้นกลับบ้าน